แก้วสุพรรณกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แก้วสุพัน bonsai on the rock นั่นเองนะคะ กลับมาพบกับทุกๆคนอีกแล้วนะคะ ต้นนี้จำได้ไหมเอ่ย มันคือเพรมน่านะคะ เพรมน่าไต้หวันนั่นเองอ่าพี่แก้วทำต้นนี้ไว้ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเอาลิงก์มาแปะไว้ข้างบนนะคะ เป็นเพรมน่าไต้หวันอาสอนวิธีการทำหินแล้วก็การเกาะหินมาตั้งแต่แรกเลยนะคะ สังเกตที่โคนนะคะ มีรากฝอยขึ้นเต็มไปหมดเลย นั่นแปลว่าเขาพร้อมที่จะรับการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ ก็คือการรัดหินรอบที่สองนะคะ อายุเฉลี่ยของไม้ไม้จิ๋วนะคะ ก็ประมาณ สี่ เดือน แต่ว่าถ้าเกิดมีที่โคนโคนเขายังไม่เจริญเติบโต คุณเอาระยะ สี่ เดือนวัดไม่ได้นะคะ สี่ เดือนหรือมีรากฝอยขึ้นมาเยอะแยะอย่างนี้ ยางส่วนหนึ่งหายไปเห็นไหมคะ สูญเสียไปแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ดูรากฝอยนะคะ มีจำนวนรากฝอยที่เยอะมาก แปลว่าน้องเขาแข็งแรงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามารัดรากรอบที่สองกันนะคะ ก่อนอื่นเราเช็ครากกันก่อนอ่าเช็ครากก็มาเจอหนังยางเห็นไหมเอ่ย เห็นเป็นหนังยางค่ะสีเหลือง <laughs> ยังไม่หลุดก็เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าส่วนมากที่เกิดเขาเกิดออกมาเจอแดดแล้วเขาหายไป เห็นรากเส้นนี้ไหมคะ มันป่ายไปทางซ้าย เป็นรากที่เกิดขึ้นใหม่นะคะอ่าเส้นนี้เราต้องการมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอากลับไปยังตรง ไม้เกาะหินก็คือให้รากเขาหนึ่งไม่ทับกันนะคะสองอ่าให้ไหลไปในทางทิศเดียวกันนึกออกไหมคะ คือถ้าจากทรงหินนี้คือไหลไปทางซ้ายก็ให้ไหลไปทางซ้ายด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรารัดส่วนที่เราต้องการเมื่อกี้ก็คือรากเส้นนั้นเห็นไหมเอ่ย ที่มันป่ายขึ้นไปทางด้านซ้ายบังคับเขาก่อนนะคะ ตรงนี้บังคับเขาด้วยหนังยางเหมือนกันนะคะ ใช้เราเราใช้หนังยางที่เขาเอาไว้รัดถุงแกงนั่นเอง นะคะ บังคับให้เขาอยู่ในทิศทางที่เราต้องการ อ่ะ อันนี้ทับไปแล้วเห็นไหม รู้สึกไหมว่ามันดื้อ ก็ใช้นิ้วเขี่ยขึ้นมา ข้อดีของการใช้หนังยางก็คือเราขยับได้ ขยับได้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าพี่แก้ว อ่า เอารากไว้เยอะมาก ทำไมต้องเอารากไว้เยอะขนาดนี้ คือจริงๆเดี๋ยวมันก็จะอมหิน บางคนก็จะบอกว่า โอ้ยพี่แก้ว พี่แก้วเอาไว้เยอะเกินไป เดี๋ยวเขาก็จะอมหินขึ้นมาหรอก อ่ะ จริงๆแล้วนะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งของเพมน่าไต้หวันก็คือรากเขานั่นจะมีจำนวนเยอะมากนะคะ แล้วถ้าเราเอาไว้น้อยนะคะ รากของเขาจะใหญ่เกินต้น ใหญ่เกินต้นหมายความว่ายังไง คือรากมีขนาดที่ใหญ่มากกว่าลำต้น เพราะฉะนั้นไม่สวยงามค่ะ พี่แก้วจะเอาไว้เยอะมากถึงเยอะมากที่สุดสำหรับไม้เกาะหินนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าอันไหนเราไม่ใช้เราดึงออกได้ค่ะ แต่ตอนนี้เราเราเลี้ยงลูกอะให้เยอะๆนะคะ แล้วให้เขาเกาะให้แน่นที่สุด แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราออกจริงๆรากไม้เกาะหินจิ๋วไม่ต้องมีรากเยอะขนาดนี้ก็ได้ แต่เดี๋ยวไปดูตอนจบว่าเราเอาไว้แค่ไหนนะคะสำหรับวันนี้เป็นการเกาะรอบที่สองนะคะ ใครที่ถักหนังยางไม่เป็นก็ไปฝึกกับลูกๆหลานๆนะคะ ที่เขาก็ไปโดดหนังยางกันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นทักษะส่วนตัวที่เรามีกันมาตั้งแต่สมัยประถมแล้วเนาะ เอาล่ะ ทีนี้เราก็มารัดให้เขาแน่นนะคะ เพราะว่ารากเขาถึงจะประมาณไม้เสียบลูกชิ้นแล้วเนี่ยเขามีความแข็งนะคะ พอมีความแข็งปุ๊บเดี๋ยวเขาจะหนีหินค่ะ เพราะฉะนั้นรัดให้แน่น รัดให้แน่นแล้วเวลาเขาแข็งขึ้นมาเนี่ยเขาจะอยู่รูปแล้วก็คงรูปอย่างนั้นนั่นเองนะคะ หลายๆคนที่เป็นสายเกาะสายสร้างเนี่ยไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราต้องรัดตลอดเวลา รัดให้เขาอยู่ในรูปทรงที่เราต้องการอยู่ในทิศทางที่เราต้องการ แล้วเมื่อเวลาเขาใหญ่และเมื่อเวลาเขาแข็งเขาจะคงรูปอยู่กับหินตลอดเวลานั่นเอง อันนี้เป็นเป็นการรื้อรากครั้งที่หนึ่งนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็รัดเขาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเช็คทิศทางของรากอีกทีหนึ่งนะคะ ทบทวนนะคะว่า หนึ่ง ต้องไม่มีรากที่ทับกัน สอง ไปในแนวทางเดียวกันนะคะ ตัดรากฝอยเขาออกนะคะ ส่วนที่ไม่จำเป็นเอาให้เขาเท่ากัน เขาจะได้โตมาพร้อมๆกันนะจ๊ะ จับลงกระถางใส่ดินนะคะ แล้วอีกสี่เดือนเรามารื้อรากกันต่อไปนะคะ บอนไซไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปกว่านะคะ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ และก็กดกระดิ่งให้พี่แก้วด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่แก้วต้องไปแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมกันมาจนจบคลิปนะคะ บ๊ายบาย